คืนวันครบรอบ เขาเลือกเธอ ฉันเลือกแชมเปญ เลือกการแก้แค้น และคำสั่งห้ามจากศาล แสงไฟในร้านอาหารหรูสลัว กลิ่นเทียนหอมผสมกับกลิ่นไวน์แพงรวยรินอยู่ในอากาศ เสื้อเดรสสีแดงแนบตัวฉัน มันรัดจนหายใจแทบไม่ออก เหมือนฉันกำลังแสดง ไม่ใช่ใช้ชีวิตจริง เสียงแก้วกระทบกันเบา หาหะ เสียงหัวเราะของคู่รักโต๊ะข้างๆแสบแก้วหู ฉันจ้องเขา และจ้องเธอที่นั่งข้างเขา ริมฝีปากของเขาเคยบอกว่าฉันคือคนเดียวที่เขาเลือก ตอนนี้ริมฝีปากคู่นั้นจูบเธอ ริมฝีปากฉันชุ่มแชมเปญแต่ในใจคือเพลิง ฉันลุกขึ้น เก้าอี้ลากพื้นดังเอียด ทุกสายตาหันมามอง รวมถึงสายตาของเขา เย็นชา ไม่ตกใจ เหมือนเขาคาดไว้แล้ว เหมือนเขาวางแผนไว้ ฉันเดินตรงไปที่โต๊ะของเขา เสียงส้นสูงกระแทกพื้นหินอ่อนกึกกึก กึก มือฉันถือแฟ้ม ไม่ใช่ของขวัญ ไม่ใช่จดหมายรัก แต่คือเอกสารทางกฎหมาย คำสั่งศาล เขาหัวเราะเบา หาหะ เธอหันมามองฉันด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียงขอโทษ ฉันวางแฟ้มลงบนโต๊ะอย่างแรง ถ้วยไวน์สั่น หยดไวน์แดงหกลงบนชุดเดรสสีขาวของเธอ มันดูเหมือนเลือด หรือไม่ก็เป็นลาง เขาเปิดแฟ้ม สายตาเริ่มเปลี่ยน จากเย็นชาเป็นว่างเปล่า จากว่างเปล่าเป็นโกรธเกรี้ยว เธอกล้าเหรอ เขากระซิบด้วยเสียงต่ำ ฉันยิ้ม รสชาติของแชมเปญยังติดริมฝีปาก แต่ในปากฉันรู้สึกขม มือฉันสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะจำได้ว่าเมื่อคืนฉันยังร้องไห้ให้เขา ในห้องน้ำที่เย็นเฉียบ น้ำตาไหลลงอ่างอาบน้ำหรูที่เขาซื้อให้ แต่คืนนี้ เขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาใกล้ฉันอีก ตามคำสั่งศาล เธอพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ลิ้นของเธอพันกัน ฉันยืนเฉย หาหะ ลมหายใจเข้าออกช้า กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงอบอวล แต่แฝงด้วยกลิ่นอับของการหลอกลวง เขายืนขึ้นทันที หน้าเขาแดงก่ำ เสียงแก้วไวน์ล้มบนพื้น แตกกระจาย เสียงเหมือนเสียงหัวใจฉันตอนรู้ว่าเขานอกใจ ฉันมองเขาตรง หาหะ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยไฟ แต่ดวงตาฉันเต็มไปด้วยเถ้าถ่าน เถ้าของความรักที่มอดไหม้ ในมืออีกข้างของฉัน มีบางสิ่งที่เขาจำได้ดี โทรศัพท์ของเขา ที่หายไปเมื่อสัปดาห์ก่อน หน้าจอเปิดอยู่ แชททั้งหมดของเขากับเธอ ภาพ เสียง คำพูด คำสัญญา และคำดูถูกฉันอย่างเลือดเย็น ฉันวางโทรศัพท์ลงข้างๆ แฟ้ม และมองเขาอีกครั้ง ครั้งสุดท้ายในชีวิต เขาพุ่งเข้ามา แต่รปภ.เข้ามาขวางทันที เสียงวิทยุในมือของรปภ.ดังขึ้น มีคนแจ้งเหตุทะเลาะวิวาท สายตาทุกคู่ในร้านมองมา เหมือนฉันกลายเป็นฉากในละคร แต่ฉันไม่แสดง ฉันแค่เป็นคนที่ตื่นขึ้นจากฝันร้าย เธอยังคงนั่งนิ่ง มือเธอจิกกระโปรงแน่น หน้าเธอซีด เหมือนเพิ่งรู้ว่าเรื่องทั้งหมด ไม่ใช่ความรัก แต่เป็นกับดัก ฉันหันหลังให้ เสียงส้นสูงยังคงดังก้อง แต่ตอนนี้ มันไม่ใช่เสียงของความอ่อนแอ มันคือเสียงของอิสรภาพ เสียงของชัยชนะที่ไม่ต้องพูด ฉันเดินออกจากร้าน ลมกลางคืนเย็นบาดผิว แต่รู้สึกดีกว่ามือของเขาที่เคยแตะไหล่ฉัน รถแท็กซี่จอดรออยู่หน้าร้าน ฉันขึ้นไป ประตูปิดเบาๆเหมือนปิดบทหนึ่งในชีวิต กระจกรถสะท้อนใบหน้าฉัน ตาแดงแต่ไม่ใช่เพราะร้องไห้ เป็นเพราะฉันเห็นชัดขึ้นกว่าเดิม คนขับถามว่าไปไหน ฉันบอกชื่อโรงแรมหรู ที่เขาเคยพาฉันไปตอนเริ่มรักกัน คืนนี้ ฉันจะกลับไปที่นั่น แต่ไม่ใช่เพราะคิดถึง ฉันมีนัด กับทนาย กับตำรวจ กับความจริง กล่องไวน์ในกระเป๋าฉันขยับเล็กน้อย ข้างใน ไม่ใช่ไวน์แต่เป็นบางสิ่งที่เขาเคยคิดว่าทำลายไปหมดแล้ว แต่ฉันเก็บไว้ ทุกหลักฐาน ทุกคำโกหก ทุกรอยแผล ถึงเวลาที่เขาจะได้รู้ว่า ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาจะทิ้งไว้เบื้องหลัง ฉันไม่ใช่ความลับที่เขาจะซ่อนไว้ในแชท คืนนี้ คือคืนของฉัน คืนแห่งการเลือก และฉันเลือกจะเป็นคนที่เขาไม่มีวันลืม ไฟหน้ารถสาดผ่านถนนเปียกฝน หยดน้ำไหลลงกระจกหน้าต่างเหมือนน้ำตาที่ไม่มีวันตกอีก เสียงล้อบดบนพื้นถนนดังครืดช้าๆเหมือนจังหวะหัวใจฉัน นิ่ง เยือกเย็น มั่นคง มือถือสั่นในกระเป๋า ชื่อเขาปรากฏบนหน้าจอ แต่ฉันไม่แตะ ปล่อยให้มันสั่น จนเสียงเงียบลงเอง เพราะบางสาย ไม่สมควรได้รับคำตอบ โรงแรมปรากฏตรงหน้า ตึกสูงท่ามกลางแสงสีทอง ฉันจ่ายค่าโดยสาร และก้าวเข้าไปในล็อบบี้ พนักงานต้อนรับจำฉันได้ เธอยิ้มเจือน หาหะ เหมือนจำได้ว่าครั้งก่อนฉันร้องไห้ตอนเช็คเอาท์ วันนี้ฉันยิ้มกลับ แต่เป็นรอยยิ้มที่ไร้ความอบอุ่น ฉันขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุด กระจกในลิฟต์สะท้อนภาพหญิงสาวในเดรสแดง ริมฝีปากทาลิปสติกสีเลือดหมู ดวงตาคมกริบเหมือนใบมีด ฉันเคยอ่อนแอ เคยขอร้องเขาอย่าทิ้งไป แต่ตอนนี้ ฉันไม่ได้ร้องขออะไรอีกแล้ว ประตูลิฟต์เปิด ทางเดินเงียบ พรมดูดเสียงเท้าของฉัน ประตูห้องสวีทเปิดอัตโนมัติด้วยบัตร กลิ่นคุ้นเคยตีเข้าจมูก กลิ่นสบู่ที่เขาเคยใช้ กลิ่นหมอนที่เคยมีร่องรอยของเรา แต่คืนนี้ มีเพียงฉัน และแฟ้มที่เปิดอยู่บนโต๊ะกลางห้อง ไฟล์เสียงกำลังเล่น เสียงของเขาตะคอกใส่ฉัน หัวเราะเยาะฉัน พูดชื่อเธอ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ฉันฟังอย่างนิ่งสงบ เหมือนนักโทษที่อ่านคำพิพากษาครั้งสุดท้าย แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ไม่แรง แต่หนักแน่น ฉันรู้ว่าใครมา ไม่ใช่เขา แต่เป็นชายในชุดสูทสีเทาเข้ม เอกสารอยู่ในมือ ใบหน้าเรียบเฉย เขาคือเจ้าหน้าที่ และคืนนี้ เขามาเพื่อเก็บทุกอย่างที่ฉันเตรียมไว้ รวมถึงหลักฐานสุดท้าย ภาพจากกล้องลับ ที่ฉันซ่อนไว้ใต้เตียงในบ้านเก่า ภาพที่เขาไม่รู้ว่าฉันยังเก็บไว้ ภาพที่เห็นเขา และสิ่งที่เขาทำกับเธอ กับฉัน กับคนอื่น เอกสารทั้งหมดถูกรวบรวมใส่กล่อง เจ้าหน้าที่พยักหน้า และพูดเพียงว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะเริ่ม ฉันพยักหน้าช้า หาหะ ไม่พูดอะไร เสียงประตูปิดเบาๆหลังเจ้าหน้าที่เดินจากไป ห้องกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจของฉัน และเสียงไฟล์เสียงที่หยุดเล่นแล้ว ฉันเดินไปที่ระเบียง เปิดประตูกระจก ลมกลางคืนปะทะใบหน้า เย็น แสบ แต่ปลุกให้รู้ว่าฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ กรุงเทพเบื้องล่างเต็มไปด้วยแสง ไฟแดงเขียววูบวาบราวกับชีพจรเมือง ฉันยืนมองทุกอย่างนิ่งงัน นิ้วสัมผัสราวระเบียงที่เย็นเฉียบ เหมือนเหล็กของโซ่ตรวนในอดีต แต่นี่ไม่ใช่คุกอีกต่อไป เสียงมือถือดังขึ้นอีกครั้ง เขาโทรมา ยังโทรอยู่ ดื้อดึง เหมือนทุกครั้งที่เขาพยายามควบคุม แต่คืนนี้ ฉันกดรับ ยกมือถือขึ้นแนบหู ไม่พูดอะไร ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายพูดก่อน เธอคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะชนะเหรอ น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยโทสะ คิดว่าใครจะเชื่อเธอคนอย่างเธอ ฉันยังเงียบ ได้ยินเสียงหายใจเขาชัดเจน หอบหนักเหมือนคนจนมุม เขาพูดต่อ เร็วขึ้นรุนแรงขึ้น เสียงสั่น แต่ฉันยังไม่ตอบ ฉันปล่อยให้เขาพูดจบ แล้วค่อยพูดเพียงคำเดียว จบแล้ว แล้วฉันก็กดวาง ทันที ไม่ลังเล เมื่อฉันวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ หัวใจเต้นช้า นิ่ง มั่นคง ฉันมองออกไปยังเมืองอีกครั้ง รู้ดีว่าเมื่อเช้ามาถึง เขาจะไม่ใช่คนที่อยู่เหนือฉันอีกต่อไป เขาจะกลายเป็นเพียงอดีต ที่ถูกบันทึกไว้ในแฟ้ม ที่ถูกเปิดในศาล ท่ามกลางแสงนีออน เสียงลมหายใจของเขา เสียงโกหกทุกคำ จะกลายเป็นหลักฐาน และในวันนั้น ฉันจะนั่งฟัง ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะผู้รอดชีวิต เสียงลมพัดผ่านม่านบางในห้อง มันเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนเงาของอดีตที่ยังลอยวน แต่คืนนี้ ไม่มีอะไรตามทันฉันได้อีกแล้ว ฉันเดินกลับเข้าไปในห้อง ไฟสลัวส่องผ่านกระจกใส สะท้อนภาพฉันในเดรสสีแดง เหมือนเปลวไฟสุดท้าย ก่อนมันจะเผาทุกอย่างจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ฉันนั่งลงหน้ากระจก ถอดต่างหูออกช้า หาหะ ถอดสร้อย ลบลิปสติกจากริมฝีปาก เหมือนกำลังล้างคราบของผู้หญิงคนเก่า ผู้หญิงที่เคยร้องไห้ ที่เคยอ้อนวอน ที่เคยอภัย วันนี้ไม่มีเธออีกต่อไป ฉันหยิบกล่องไม้เล็กๆออกจากกระเป๋า เปิดฝาออก ข้างในคือจดหมาย เขียนด้วยลายมือของฉัน เมื่อ2 ปีที่แล้ว ในคืนที่เขาขอแต่งงาน ตัวหนังสือสั่นไหวจากน้ำตาในวันนั้นยังเห็นชัด ฉันเคยฝันถึงบ้านเล็ก หาหะ เคยเชื่อในคำว่าตลอดไป แต่ตอนนี้ ฉันแค่ต้องการพรุ่งนี้ ฉันฉีกจดหมายนั้นอย่างช้า หาหะ เสียงกระดาษขาดคือเสียงปลดปล่อย ทุกเสี้ยวความหวังที่ฉันเคยมี กลายเป็นเศษสีขาวบนพื้น จากนั้นฉันหยิบไฟแช็กขึ้นมา จุดเปลวไฟเล็ก หาหะ ปล่อยให้เศษกระดาษนั้นลุกไหม้ในถาดเหล็ก ไฟไม่ดัง แต่ร้อน ฉันจ้องมัน ปล่อยให้มันกินความทรงจำทีละแผ่นทีละคำ จนหมด แล้วก็ปิดฝาถาด ควันบางลอยขึ้นจาง หาหะ กลิ่นไหม้จางๆเจืออยู่ในอากาศ ฉันลุกขึ้นอีกครั้ง เดินไปที่เตียง หยิบกล้องวงจรปิดจิ๋วที่ซ่อนไว้ในกระเป๋าอีกใบ เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ คลิปวิดีโอปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ไม่มีเสียง แต่ภาพชัดเจน คืนหนึ่งในบ้าน เขายืนอยู่กับเธอ เมื่อเขาจับแขนเธอแน่น เธอร้องไห้ เขาหัวเราะ ฉันดูจนจบ ไม่กระพริบตา แล้วกดปุ่มอัปโหลด ส่งทุกอย่างไปยังที่เดียว อีเมลของอัยการ สถานะขึ้นว่า ส่งแล้ว ฉันหลับตาลง ครั้งแรกในรอบหลายเดือน โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะตามมาเคาะประตู หรือแอบอ่านข้อความของฉัน คืนนี้ ฉันไม่หลบซ่อนอีกต่อไป แสงแรกของรุ่งเช้าเล็ดลอดผ่านม่านผ้า สีทองอ่อนๆสาดลงบนผิวฉัน อุ่น ไม่ใช่ความร้อนจากความโกรธ แต่คือความสงบ ฉันลืมตาขึ้นช้า หาหะ เสียงเมืองเริ่มขยับอีกครั้ง เสียงรถยนต์เสียงผู้คน เสียงที่เมื่อวานฟังดูห่างไกล วันนี้กลับรู้สึกใกล้ โทรศัพท์สั่นขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เบอร์ของเขา แต่เป็นข้อความจากเจ้าหน้าที่ สั้น หาหะ ชัดเจน ทุกอย่างดำเนินไปตามแผนพยานยืนยันทั้งหมด พร้อมเรียกตัวเขาเข้าสู่กระบวนการ ฉันอ่านข้อความนั้นและวางโทรศัพท์ไว้ข้างเตียง ไม่รู้สึกสะใจ ไม่รู้สึกยินดี แค่รู้สึกว่า ตัวฉันกลับมาแล้ว ในกระจกบานใหญ่ตรงหัวเตียง สะท้อนภาพผู้หญิงคนหนึ่ง เธออาจดูอ่อนล้า แต่ในดวงตา ไม่มีร่องรอยของความกลัวอีกต่อไป ฉันลุกขึ้นยืดแขนสูดลมหายใจลึก แล้วเดินไปที่หน้าต่าง เปิดออก ลมยามเช้าพัดเข้าสู่ห้อง นำกลิ่นหอมของบางสิ่งที่ฉันลืมไปนาน อิสรภาพ และเมื่อฉันหลับตาลงอีกครั้ง ฉันไม่ได้หนีจากอดีต แต่ก้าวผ่านมันมาแล้ว พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ในโลกที่ไม่มีเขา และไม่มีความเงียบที่เคยกลืนฉันไว้ทั้งคืนอีกต่อไป